สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปุยเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุยมี TOYOTA HILUX REVO ตัว E p i l a n e r ค่ะ เป็นตัวปี 2018 นะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่มากเอี่ยมสุดๆ ไปดูด้านหน้ากันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะเราก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ เรามาชมกันเลยดีกว่าว่าความสวยจะสวยขนาดไหนมาเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้าคือแบบโฉมนี้เขาสวยมากดุมากโอ้โหดูดีสุดๆเลยค่ะคันนี้โลโก้โตโยต้านี่ใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มากๆ แล้วก็ชุบโครเมียมเด่นสง่ามาเลยค่ะคันนี้ แล้วด้านบนนะคะก็มี จัดแต่งทรงหล่อมาให้แล้วค่ะโหดูดีมากเลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะนี่เลยค่ะ ไฟนะคะก็จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ คือสว่างมากเขาทำมาได้รูปโฉมใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็มีด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ Hilux ค่ะโลโก้ Hilux อยู่ข้างๆแบบนี้นะคะ ถัดลงมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอก LED แล้วก็มีกรอบเป็นโครเมียมด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะข้างหน้า เรามาดูในส่วนของล้อกันเลยดีกว่านะคะ ล้อคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ เดิมๆจากโรงงานสภาพดูดีมากเลยคันนี้บอกเลยเดิมๆทั้งคัน ด้านตัวข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีโลโก้ Hilux นะคะ ชุบโครเมียมค่ะ ถัดข้างบนมาอีกหน่อยนะคะ นี่ก็คือกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ด้านบนก็จะเป็นชุบโครเมียม ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ ก็จะมี กันสาดมาให้ค่ะ มือจับก็ชุบโครเมียมค่ะ กันเล็บข่วนกันรอยไม่ให้สีถลอกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวสูงนะคะ มีบันไดข้างมาให้กันลื่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สีดำสวยมากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ปุยแนะนำเลยออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะ ต้องที่นี่เลยนะคะทรงพลรวมยนต์เท่านั้นค่ะ ออกได้เลยค่ะ ลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกได้นะคะ เราไปชมด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วนี่นะคะเราก็อยู่ด้านหลังของตัวรถคือรถบอกเลยใหญ่มากเลยค่ะ ปุยนี่แบบตัวเล็กลงไปเลยค่ะคันนี้คือรถใหญ่แล้วดูดีมากเลยค่ะ นี่นะคะคือเด่นมากสวยมากเลยค่ะ เป็นมือจับนะคะ เป็นชุบโครเมียมแล้วก็ใหญ่สะดวกมากเลยค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ค่ะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบค่ะ แล้วก็มี กันชนท้ายนะคะ หรือเป็นบันไดเหยียบขึ้นเหยียบลงก็ได้ค่ะ มาให้ด้วยเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ คือโลโก้เขามีเยอะมาก เป็นโลโก้ Hilux นะคะ ชุบโครเมียมเหมือนกันค่ะ โลโก้รีโวสวยมากเลยค่ะ อยู่ครบทุกตัวอักษรค่ะ ไฟนะคะ ไฟตัวนี้เขาก็จะมีกรอบชุบโครเมียมมาให้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ Prerunner มาให้ค่ะ คันนี้บอกเลยสวยมากเลยค่ะ เราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน ด้านนอกยังสวยขนาดนี้ปุยอดใจชมด้านในไม่ไหวแล้วค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย แล้วนี่ก็คือสภาพห้องโดยสารคือใหญ่มากกว้างมาก บอกเลยดูดีมากเลยค่ะคันนี้มาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ ไปดูของแผงประตูกันเลยดีกว่าค่ะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ที่เท้าแข็งหรือวางแขนค่ะ ส่วนในระบบกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้ระบบพับกระจกไฟฟ้าก็มีมาให้ค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ บอกไว้ก่อนโหดูดีมากสวยมากเลยค่ะ ไมล์นะคะ อยากจะบอกว่าปีนี้เป็นปี 2018 นะคะ แต่เลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 47,000 เท่านั้นเองค่ะ น้อยจริง ๆ เลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ คือเขาจะดีไซน์มารูปแบบสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เราเปิดไฟให้ดูเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น 6 เกียร์ค่ะ นี่นะคะก็จะมีช่องใส่แก้ว ช่องใส่ของ แล้วก็มีระบบ power ระบบ eco มาให้ค่ะคันนี้ แล้วเบาะคันนี้นะคะ ก็สามารถยกเบาะสูงต่ำได้ค่ะ สะดวกสบายจริง ๆ เลยค่ะ ปุยแนะนำนะคะสำหรับใครหารถที่ทั้งเน้นสุดคุณภาพขนาดนี้แล้วก็ราคาไม่แรง ปุยแนะนำเลยค่ะ TOYOTA HILUX REVO คันนี้เลยค่ะ เราไปชมราคากันเลยดีกว่านะคะ ว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของ TOYOTA HILUX REVO คันนี้เลยค่ะ เป็นตัว EP Runner ปี 2018 คันนี้เลยค่ะ คือบอกว่าเขาดีไซน์มาได้ใหญ่มากหรูมากและดูดีมาก เป็นรถครอบครัวนี่นั่งสบายๆเลยค่ะ รถทำงานนี่ก็ดีมากเลยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 520,000 บาทถ้วนเองค่ะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ เมื่อเทียบกับคุณภาพรถแล้ว หากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ใต้ล่าง หรือจะโทรหาปุยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทรงพลรวมยนต์ของเรามีโปรนะคะ วันนี้นะคะ ท่านเกียมเงินนี่คือค่ารถ 520,000นะคะ ก็ 520,000 เท่านั้นเองค่ะ ค่าอย่างอื่น ค่าจัด ค่าโอน ภาษีพรบทรงพลเราออกให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย